สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวเกมก็มีการอัปเดตซีซั่นใหม่เข้ามานะครับ ก็ดูจากฉากหลังในการเข้าเกมนะครับ ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นซีซั่นใหม่นะครับไปผมว่าเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างครับ กดเข้าไปกดเข้าไป โอ้สวนยังอยู่นะครับสวนสวนผักยังอยู่นะ อ่ะมารอดูกันเลยดีกว่าว่าซีซั่นนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรนะ ผมก็เพิ่งได้เล่นนะโอ้โหอ่าใต้เถาวัลย์จอมกระล่อนนะครับจบไปแล้วนะครับสิ้นสุดฤดูกาลไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เอ้ยเป็นไง เออผมอยู่แรงไอ้นี่นะครับ อะไรวะ จี เอ็ม มะเอ้ยไม่ใช่ดิ เอ็ม จี ใช่วะ <laughs> เออผมอยู่แรง เก้าพัน แล้วนะผมลืมบอกนะเพราะว่าผมอ่าให้เพื่อนเล่นให้นะ <laughs> ไม่ได้เล่นเองนะให้เพื่อนเล่นให้นะผมเล่นไปถึงประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ไม่มีเวลาเล่นต่อนะครับแล้วก็เออฝากเพื่อนเล่นหน่อยนะครับเพื่อนก็ไต่ให้ผมถึง เก้าพัน นะเออประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็ complete นะครับผมเอออ่านี่ก็สรุป ต่างๆสิ่งต่างๆมากมายนะที่เราได้ทำไปลงอ่าที่เราได้ทำลงไปในซีซั่นที่แล้วเนาะ อ่ะ ฤดูกาลที่หกเปิดอย่างร้อนแรงบันทึกคาถาฝุ่นเขรอะเฮ้ยเอาวะ ต้องมีอะไรใหม่นะขอ เข้าดูก่อนนะครับโอ้
Too young to realize that the world
โหภาษาอังกฤษมาเลย นะ
did not and should not revolve around me.
ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
I resorted to brute force, only to find out that it pushed them away even further.
อืม
Have patience, I told myself. One day, the whole world will listen to what you have to say.
คาถาฝุ่นเขรอะ โอเค ก็เป็นเนื้อเรื่องบทที่หนึ่งนะแต่ผมยังไม่เล่นเนื้อเรื่องนะผมจะไปดูอะไรใหม่ๆก่อนนะครับว่ามีอะไรใหม่เข้ามาเฮ้ยการ์ดการ์ดนิวสคาเมนเดอร์เหรอ มันต้องจัดแล้วว่ะผมว่ามันต้องจัดแล้วนะครับมันต้องจัดแล้วนะครับดูซิว่า เรามีผลประกอบการอะไรบ้างที่เราจะไปจัดการเขานะครับ <laughs> เออดูว่าทางอันนี้เขาแจกมาอะไรมาบ้างนะ ครับเดี๋ยวค่อยไปอ่านครับผมก็ประมาณว่าบทบทนำบทนำนะครับบทนำเริ่มในเรื่องนะโอเคเขาแจกอะไรมาบ้างนะครับ โอเคกดรับก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้รับเนาะเมื่อกี้ ไปดูนะครับแล้วก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญนิฟเลอร์ top หนึ่งหมื่นอ๋อไม่ใช่ top หนึ่งพันโอ้ดูผิดโทษทีโทษที อ่ะ มีอะไรอีก อ่านี่อะไรเนี่ย ขอดูหน่อย อ๋อนักพฤกษา อ๋อนักพฤกษศาสตร์เขียวเขียวอะไรก็ไม่รู้ เขียวหม่นเออนะช่างมัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมเออเป็นพื้นหลังเหมือนเดิมอ่ะเก็บไว้เก็บไว้ ขอบคุณครับขอบคุณครับดูดู อ่าอันนี้ปรมาจารย์ยอดนักสู้สูงสุดพิเศษเฉพาะฤดูกาล โอเคกดรับครับ ผมยังไม่ได้รับเลยเนาะ อ่ะรับเงิน สามพัน มีอะไรอีกรับเงินอีก ห้าพัน เอ้ยแจกเยอะนะครับ เออไม่รู้ทำไมแจกเยอะนะ ลบไปให้หมดนะครับอันไหนที่อ่านแล้วนะครับลบไปให้หมด ผมติด top หนึ่งหมื่นว่ะเอาเรื่อง น่าจะได้กันทุกคนนะครับ top หนึ่งหมื่นผมว่าน่าจะได้กันทุกคนเนาะ โอเค ไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับนี่นะครับผม ฤดูกาลที่หกนะครับเข้าตรงนี้นะครับผมก็กดเร็วไปหน่อยนะตรงนี้นะตรงนี้นะเอาไปเลย แล้วก็มาดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับอย่าเพิ่งไปทำนะครับ โอเค ฝึกฝนคาถาเฮ้ยเอาฝึกฝนคาถาได้การ์ดฟรีแน่เลย เออนะผมว่าน่าจะได้การ์ดฟรีหรือเปล่าโอ้ไม่ได้การ์ดฟรีครับ <laughs> โอเคใช้กุญแจกุญแจแดงซื้ออ่าเก้าร้อยเหรอเก้าร้อยไม่มีตังค์นะครับ อืมขอดูก่อนนะครับว่า เขาใช้ยังไงนะ
Stack of Monster Book of Monsters. Acromantula Venom.
เออ
Fantastic Beast Suitcase. Centaur. Centaur.
อ๋อ เราเก็บ เฮ้ย เฮ้ยเราเก็บสัตว์วิเศษของเราแล้วก็เรียกตัวใหม่ออกมาว่ะโคตรดีโคตรดีของดีนะของดีใช้สามารถใช้คอมโบกับสัตว์วิเศษผมได้นะ โอเค ถ้างั้นผมขอไปเสี่ยงกับกุญแจทองก็แล้วกันนะครับ อ่านี่ครับเรามาเปิดกันก่อนเลยนะครับเอาเลิกเอาชัยนะครับอย่าเพิ่งไปดูอันอื่นนะครับ เอาเลิกเอาชัยนะครับผม เปิดก่อนนะครับเปิดล้างเกลือไปก่อนนะครับ อันนี้เปิดทีละดอกเปิดทีละดอกครับเราต้องเปิดทีละดอกนะครับค่อยๆเปิดไปนะครับ โอเคเราค่อยๆเปิดไปนะครับเพราะว่าทีละดอกก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับ ข้ามครับม่วงมารัวๆเลยนะ เออมาข้าม เปิดทีละดอกครับตอนนี้ผ่านไปห้าดอกแล้วนะครับยังยังเงียบกริบอยู่เอ้ยสี่ดอกนะครับยังเงียบกริบอยู่นะครับ เปิดทีละดอกเปิดทีละดอก กุญแจทองมันต้องเปิดทีละดอกนะครับ อ่ะโอ้โห ม่วงมาเลยนะครับ ไหนอะทอง อ้าวอะไรวะ เออม่วงมาอีกแล้ว โอเคไปต่อไปเรื่อยๆนะ มาแล้วนะครับทองมาแล้วนะครับ มากระเป๋า โอ้โห เตาแก๊สนะผม <laughs> ได้การ์ดเตาแก๊ส โอเค อ่ะ ได้อยู่นะครับ ผมก็กำลังปั้นอยู่นะ เตาแก๊สนะครับ ให้มันแรงขึ้นกว่านี้นะครับ โอเค ไป ไปเรื่อยๆนะครับ เปิดทีละดอกนะครับ กุญแจทอง ไปอีก ไปอีก ยังครับ ยังไม่มา ยังไม่มา เออ มาแล้วนะครับ เออ มา ขอดูหน่อย ได้อะไร โอ้โห งูยักษ์นะ <laughs> เออ ผมยังไม่ได้อัพเลยงูยักษ์เนี่ย อ่ะ ไปต่อ ขออีก ขออีกสัก เยอะๆนะครับ ขออีกเยอะๆเลย ไม่มีครับ เงียบ ไป อันนี้เรามาเปิดการ์ดกันนะครับ เราต้องเอาการ์ดใหม่ก่อนนะครับ ผมอยากได้ Newt Scamander มากเลยนะครับ เออ กระเป๋าของ Newt Scamander นะครับ ยัง ยังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มาครับ ยังไม่มา ต้องมานะครับ เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา โอ้โห เงียบว่ะ เงียบ เงียบยาวเลยครับ มาแล้วนะครับ อ่า มาลุ้นกันดีกว่าว่าได้ใบอะไรนะครับ เฮ้ย โอ้โห Golden Snitch เรียบร้อย โอเค ผมก็ยังไม่ได้อัพนะ Golden Snitch <laughs> เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อ่ะ ไปต่อเหลือเจ็ดดอก ให้มันออกทองอีก อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เราได้ทองมากี่ใบแล้ว สามใบครับ สามใบ ขออีกสักใบมา ขออีกสักใบ อ่ะ ให้จบจบ โอ้โห หมดแล้ว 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 กุญแจทองเราหมดแล้ว กุญแจทองเราหมดแล้ว โอ้โห อันนี้เงียบกริบเลย มาไหม โอ้ โอเค หมดนะครับ <laughs> กุญแจเรานะครับผมหมดได้อะไรนะ การ์ดหนังกระติกใช่ไหม การ์ดใหม่ครับ การ์ดหนังกระติกก็ยังไม่ได้ลองใช้นะ เพิ่งมาเล่นนะครับผม เออ นะ เดี๋ยวเราไปลองดูการ์ดใหม่กันดีกว่านะครับ ว่าใช้ยังไงครับ ลองไปทดสอบฝึกฝนคาถาดูนะครับ เผื่อเขาให้อะไรมานะครับ ได้ของด้วยเนาะ โอเค มา เออ Incendio แล้วทำไมเลือดเราเหลือกระปิ่มนึงเนี่ย โอเค เก็บ
Fantastic Beasts suitcase.
เก็บมา เก็บ เก็บสัตว์วิเศษเรา อย่า อย่า ถ้าโดนนี่คือกระเป๋าเราหายเลยปะ อ๋อ อุ้ย อุ้ย เรียกฮิปโปกิฟมาวะ มันก็คือฮิปโปกิฟแหละครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ <laughs> เออ ในในกระเป๋าอะ ไหน แจกการ์ดหรือเปล่า อยากได้จังเลยการ์ดเนี่ย อันนี้ไว้ทำอะไรอะ ที่ขั้นหนังสือ สะสมต่อวัน อ๋อ วันละหมื่นห้า โอเค เดี๋ยวผม ไปเก็บไอ้นี่ก่อนนะ เขาเรียกอะไรนะ เก็บกุญแจแดงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาเปิดนะ ผมจะพยายามเปิดให้ได้นะครับ <laughs> เออ โห ค่อนข้างอยากได้เลยนะครับ ก็ น่าจะมีคาถาเดียว ใช่ไหม เออ ผมว่าน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับ สำหรับกิจกรรมใหม่นะ มีแค่นี้จริงๆนะครับ สำหรับการอัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องใหม่ เออ ไม่มีอะไรแล้ว ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้ว อันนี้เก่า อันนี้อันเก่านะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ คลิปนี้เป็นการเปิดกาชาแล้วกันครับ <laughs> เออ รีวิว รีวิว เอ่อ แพทใหม่นิดๆหน่อยๆแล้ว แล้วก็ที่เหลือไปเปิดกาชานะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวกิจกรรมนะครับ เป็นคลิปเปิดกาชาครับผม โอเค มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กดห้าไปเลยแล้วกัน นี่หรือกดทีละหนึ่งดีนะครับ ลุ้นลุ้น เอากดทีละหนึ่ง กดทีละหนึ่ง ตึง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  มา มาเด้ มาเด้ เออ โอ้โห ออกสักไกลเลย อ่ะ มา มา มาต่อ ตึง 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 ไหน ออกนี่กลาง กลาง โอ้โห ไปซะมุมเลย ผมรอให้มันออกกลางอยู่นะครับ ดูจาก เอ่อ อะไรนะ อัตราการออกของมันแล้วเนี่ย ผมว่ามัน ดวงล้วนๆนะครับ ดวงล้วนๆ บางคนก็ดอกเดียวได้ครับ บางคนก็ ห้าดอกได้ครับ เออ เพื่อนผมนู่นไป สามสิบสี่สิบ ดอกนู่น <laughs> กว่าจะได้นะครับ สามสิบห้า ดอกก็มีนะ ส่วนเรานะครับ เกลือล้วนๆนะครับ สงสัยต้องไปหาหมอครับ ตรวจไตสักหน่อย อ่ะ ยัง ยังไม่ออกนะครับ จิ้มครับ เราต้องจิ้มรัวๆ เพื่อ โอเค ไร้ประโยชน์มาก <laughs> โอเค ไม่มีอะไรละ เอ้ย ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ของขายก็เดิมๆนะครับ ของขายก็ยังเป็นของเมื่อซีซั่นที่แล้วเนาะ เออ อันนี้ก็กิจกรรมซีซั่นที่แล้วนะครับผม เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ ก็คงมีแค่การ์ดอันใหม่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามานะครับ เออ ไหนว่าไปไหนละ การ์ดอันใหม่ เออ นี่นี่นี่อยู่นี่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามานะ ก็มีหนังกระติกนะครับ หนังกระติกทำอะไรได้ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ อ๋อ เฮ้ย โหดอยู่นะ มีชาร์จด้วยนะครับ หนังกระติก อ๋อ มันอยู่ข้างหลังเราเลยอ่ะ เฮ้ย โอเค ใช้ห้านะครับ อืม วิแรงนะ ผมว่าแรงนะ ถ้าอัพ ถ้าอัพเยอะๆนี่แรงนะครับ โห damage รวมห้าร้อย เกินนะครับ <laughs> อันนี้เลเวลหนึ่งเหรอ โอเค เดี๋ยวขอไปดูในคัมภีร์ไบเบิลก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่า เข้าไปดูนะครับ หนังกระติก หนังกระติก หนังกระติกเป็นสัตว์วิเศษใช่ไหม จริงๆเอามาแทนมังกรก็ได้นะ มันแรงกว่ามังกรเนี่ย เออ อะไรวะ ห้านะครับ อยู่ที่คาถาห้านี่ไงครับ หนังกระติกนะครับ หนังสติ๊ก เนี่ย ห้าร้อย หรือเปล่า damage รวมเนี่ย ถ้าโดนเต็มๆนี่คือ ห้าร้อยนะครับ โดนแบบทุกดอกนะที่ชาร์จยิงนะครับ หมายถึงแบบว่ายิงตนเลือดเขาหมดนะ ห้าร้อยนะ <laughs> ก็คือหนังกระติกอันนึงทำ damage ให้ได้ห้าร้อยถ้ายิงโดนทุกนัด ผมว่าน่าจะใช่นะ เออ ประมาณนี้ ส่วนในการ์ด นิวสคามันเดอร์เนี่ย การ์ดกระเป๋าของนิ้วเนี่ย โอเค
Stack of Monster Book of Monsters.
จาก ที่ผมอ่านดูนะครับ ก็
Acromantula Venom.
ดูด monster เข้าไปนะครับ แล้วก็เรียกฮิปโปกรีฟออกมา
Fantastic Beasts Suitcase.
เออถือว่าค่อนข้างดีเนาะ
Centaur.
เออ ยิ่งเราดูดเยอะเท่าไหร่เนี่ยเขาฮิปโปกรีฟเราก็ยิ่งเก่งนะครับ
Centaur.
<laughs> แค่นี้ แค่นี้เลยนะครับ เล่นง่ายๆนะผมกระเป๋า
Whiz-Bangs.
อืม ก็คือ
Stack.
ครับ เรียกน้องแมวนะครับ เรียก เรียกปูนะครับ ผมว่าง่ายสุดแหละ น้องแมวปู พิกซี่นะครับ เออ เดี๋ยวมัน เพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยง่าย แต่ถ้าพิกซี่เนี่ยมันจะโดน skill เดียวหายนะครับ น่าจะเป็นแมวหรือว่าปูก็ได้นะ ประมาณนี้ครับ ถ้าเรียกหนังสือเนี่ยมันอาจจะนานไป <laughs> ไอ้หนังสือเล่มใหญ่นะครับ หนังสือสามเล่มนะครับ มันอาจจะนานไปก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ เออ นะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้แล้วนะครับ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วนะ ดูจากเนื้อเรื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอออกไปดูข้างนอกก่อนครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อืม ฮอกวอตส์เราหิมะเลิกตกหรือยังนะ น่าจะเลิกตกแล้วนะ <laughs> ผมว่าน่าจะเลิกตกได้แล้วนะ เออ อ่า หิมะเลิกตกแล้วนะครับ ไม่มีหิมะแล้วนะครับ โอเค เพราะว่าหนาวยัน หนาวยันเมษาเลยนะครับ สำหรับฮอกวอตส์เรานะครับ เออ นะ เดี๋ยวขอไปดูดวลป่าลึกก่อนนะครับ ผมว่าดวลป่าลึกน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ สำหรับของขายอะไรพวกนี้นะ อ่ะ ดูร้านค้าก่อนนะครับ อืม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ผมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เออ โอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับร้านค้า ก็ยังคงซื้อได้อยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กระเป๋านะครับ ก็ยังคงซื้อได้อยู่ อันนี้เขาน่าจะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะหมดวันไหนนะครับ เขาไม่ได้เขียนบอกนะ <laughs> ดวนป่าลึก เออ ก็ใครยังไม่ได้กระเป๋านะครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ เออ เก็บให้ครบนะครับผม เขาอาจจะต่อเวลาให้ก็ได้นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้เนาะ เออ พิเศษ แล้วก็อันนี้น่าจะอยู่ถาวรนะ เพราะว่ามันนานนะ <laughs> เออ ไอกิจกรรมปลูกผักเนี่ย โคตรนานนะครับ กว่าจะ กว่าจะขึ้นแต่ละเลเวลนะ นานนาน ปลูก ปลูกผักต้นหนึ่งนี่คือแบบวันหนึ่งอะครับ เต็มเต็ม วันเต็มเต็มเลย สิบสองชั่วโมง เออ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ part part ใหม่ก็ไม่ค่อยน่าซื้อสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ซื้อไว้ก็ดีนะ เพราะได้กุญแจ <laughs> เออ แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะ นี่คือไม่มีอะไรจริงๆนะ ผมหาอะไรที่มันแบบมาใหม่นะ ก็ยังหาไม่เจอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในแรงก์ก่อนละกันนะครับ บ้านเราไอ้ร้านค้านั้นเอาออกไปยัง ร้านค้ากีบกุหลาบ อ่ะ ยัง อยู่
Are you prepared?
ใช่ไหม
Change? Hmm. Up. If you're having trouble sleeping, my
อ่ะ ร้านค้าฤดูกาล เฮ้ย เป็นร้านใหม่แล้วนะครับ เออ นึกว่าจะเป็นร้านเดิมนะครับ ก็เป็นร้านใหม่นะครับ สามารถมาซื้อได้นะครับ เออ ผมมีอยู่ ห้าพัน นะ เดี๋ยวขอซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกัน ซื้อกุญแจแดงไหม เออ ซื้อได้อยู่นะ กุญแจแดง อ่ะ อ่ะ ซื้อ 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 ซื้อกุญแจแดง ผมจะซื้อแล้วผมจะไปเปิดเลยนะครับ กุญแจแดง อืม มีอะไรน่าซื้ออีกไหมนะครับ ขอดู เฮ้ย อันนี้น่าซื้อ สองหมื่น นะ อันนี้น่าซื้อนะครับ เลเวลเราจะพุ่งแน่นอนนะครับ โอเค ก็มีร้านใหม่นะครับ อย่าลืมมาดูกันนะครับ ร้านใหม่ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เฟอร์นิเจอร์ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ขอดู เอ้ย เท่อยู่ เดี๋ยวไปตั้งที่บ้านนะครับ แล้วก็อันนี้การ์ด ก็อย่าลืมมาซื้อนะครับ การ์ดทอง สุ่มการ์ดทองได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เพชร อ่า เพชรก็น่าซื้อนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเก็บอีกสักหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาซื้อเพชรนะครับ ให้หมดเลยนะครับ <laughs> ผมจะไปเปิดหา Newt Scamander นะครับผม กระเป๋าของ Newt Scamander อันนี้ก็เฟอร์นิเจอร์นะ เดี๋ยวผมจะเก็บเหมือนกันนะครับ เพราะว่าซีซั่นนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ อีกตั้งสองเดือนเนี่ย โอเค ระดับสูง ระดับสูงเปิดวันไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ระดับสูงเปิดวันไหนเอ่ย เปิดวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ จะซื้อได้นะครับ สำหรับร้านนี้เนาะ ร้านนี้ก็มีไม้คทา เอ้ย ไม้กายสิทธิ์นะครับ แล้วก็เพชรเหมือนกัน เออ มันน่าซื้อตรงเพชรนี่แหละครับ ไม่มีอะไร แล้วก็กุญแจแดงเนาะ เออส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะซื้อให้หมดมา <laughs> ซื้อให้หมดเลยนะครับ ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ สายแต่งบ้านอย่างเรานะครับเออกุญแจแดงอีกโอ้โหห้าสิบดอกเลยเหรอเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิกุญแจทองห้าสิบดอกเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาแบ่ง เป็นแบบร้านแรกห้าสิบดอกร้านที่สองห้าสิบดอกแล้วนะ เออแต่ก่อนนี่คือแบบเราต้องรอซื้อร้านสองเลยนะร้อยดอกทีเดียว <laughs> สะสมกันมันนะแต่อันนี้เขาแบ่งขายก็ถือว่าดีนะครับเออ ก็ไม่มีอะไรแล้วผมว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปดูในอ่านี่ก่อนนะครับ พอบอกไม่มีอะไรมันชอบจะมีอะไรทุกทีนะครับอ่ะนี่ไง อันนี้ผมเนี่ยเห็นไหมครับผมขึ้น เก้าพัน แล้วนะครับแล้วก็กลับลงมาอยู่ที่ไดมอนด์ เออนะครับให้เพื่อนเล่นให้นะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นเองนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะให้เพื่อนเล่นให้นะครับ โอเคเดี๋ยวกดรับของขวัญก่อนนะครับเออได้เพชรมาด้วยนะครับ อ่าได้สมุดได้กุญแจนะครับ ก็ถ้าใคร ลงแรงประจำนะครับก็อย่าลืมมากดรับของนะเพราะว่ารีซีซั่นกันแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็การ์ด เออไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคครับก็วันนี้ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วนะเออ จากที่ดูดูมานี่ก็คือหมดแล้วนะครับไม่เหลืออะไรแล้วนะผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วจริงๆ เออถ้ามีอะไรแบบ ผมพลาดอะไรไปนะก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เออผมพลาดอะไรไปนะครับก็ไม่รู้นะอ่ะมาดู quest ก่อนครับน่าจะพลาด quest ตรงนี้แหละ อืมอ่ะ quest season หกมีอะไรแจกบ้าง เฮ้ยมีของแจกเยอะอยู่ ได้หมวกด้วยนะครับ อ่ะได้หมวกเฮ้ยหมวกหมวกค่อนข้างเท่นะครับแล้วก็พื้นหลัง อ่ะกดรับของกัน บรรลุความสำเร็จในฤดูกาลนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเดี๋ยวนี้เขา บรรลุเป็นเปอร์เซ็นต์หรอไม่มี quest ให้ทำหรอ โอ้โห ถ้าบรรลุเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นี่ก็คือแบบเราต้องทำแบบ quest ให้เสร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะได้เออ ถือว่าค่อนข้างยากอยู่นะแบบเราไม่สามารถรัดอะไรได้เลยนะครับแต่ของแจกเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ เออไหนขอดูอันนี้หน่อยครับ ดูท่าทางเอาดูไม่ได้หรอเออช่างมัน เอออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเขาแจกเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอเออช่างมันนะครับปะปะปะผมว่าน่าจะหมดแล้วนะนี่อะไรเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> กิจถาวรโอเคนะครับแล้วทำไมผมอยู่แบบนี้นะครับก็ขึ้นไม้กวาดก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆนะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ